สวัสดีค่ะนิสิตคลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตการย้อมเอนโดสปอร์นะคะ วิธีการนะคะ สไลด์ก็จะเป็นการเตรียมสไลด์ก่อนนะคะ เราจะต้องล้างสไลด์ให้สะอาดเหมือนที่เคยสอนในการย้อมแกรมนะคะ อันนี้เป็นสไลด์ที่พี่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมเชื้อโดยการ smear เชื้อนะคะ เชื้อที่จะใช้ในการย้อมเอนโดสปอร์ก็มีอยู่1สายพันธุ์แต่อายุต่างกันนะคะ จะเป็นเชื้อบาซิลลัสซีเรียสอายุ 24 ชั่วโมง กับบาซิลลัสซีเรียสอายุ 12 ชั่วโมงนะคะ อันดับแรกนะคะนิสิตก็ smear เชื้อ ก่อนนะคะ smear เชื้อลงบนสไลด์ที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ จุ่มน้ำลงบนสไลด์1หยด ค่ะ บนหลุมฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็เอาเชื้อมา บาซิลลัสนะคะ เขี่ยเชื้อมาแล้วก็ smear ลงบน แผ่นสไลด์นะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็ ทิ้งให้รอย smear แห้งก่อนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ อันนี้คือรอย smear ที่แห้งแล้วนะคะ พอรอย smear แห้งนะคะ เราก็ทำการผ่านไฟหรือ heat fix นะคะ 3-4 ครั้ง อันนี้คือเตรียมสไลด์เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปย้อม เอนโดสปอร์โดยจะทำ ใน hood นะคะเดี๋ยวตามมาเลยนะคะ เราเอาจะสไลด์ที่เรา smear เชื้อเนี่ยค่ะ อังลงบนไอน้ำนี่นะคะ อันนี้จะเป็นหม้อน้ำที่เราต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็จะมีไอ หลังจากนั้นเราจะหยดสี malachite green นะคะ สี malachite green นะคะ หยดให้ท่วมรอย smear เชื้อนะคะ ทิ้งไว้10 นาที ระหว่างนี้นะคะ สไลด์เรามันจะโดนความร้อนสีมันอาจจะแห้ง เราก็จะต้องเฝ้านะคะ รอหยดสี malachite green ให้ท่วมรอย smear ห้ามให้สไลด์แห้งนะคะ จนครบ10 นาทีนะคะ เวลาผ่านไปตอนนี้นะคะ ครบ10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทสี ส่วนเกินที่เหลือนะคะ ลงบนอ่างน้ำพี่นามีซาฟานินโอไหมคะ แล้วเราก็ชะสีออกนะคะ ล้างสีออกนะคะ พอ ซับน้ำให้แห้งสักพักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหยดสีสุดท้ายก็คือสีซาฟานินโอนะคะ ขอบคุณค่ะ หยดให้ท่วมรอยเชื้อ นะคะ ทิ้งไว้อีก1นาทีนะคะ โอเค เมื่อครบ1นาทีแล้วนะคะนิสิตก็เทสี ทิ้งลงในอ่างแล้วก็ชะ ล้างสีด้วยน้ำประปานะคะ โอเค หลังจากนั้นก็ซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะเบาๆ รอให้สไลด์แห้ง หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปส่องดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ อันนี้จะมีสองเชื้อ เอ้ย สองสไลด์ให้ดูเปรียบเทียบกันระหว่างบาซิลัสอายุ 24 ชั่วโมงกับบาซิลัสอายุ 12 ชั่วโมงนะคะ ว่าตัวไหนที่มันจะมีการสร้างเอนโดสปอร์นะคะ โอเคค่ะ จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ